สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวเมืองไทย ตอนนี้ยุ้ยก็อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับ สถานที่แห่งนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ดินแดนแห่งเมืองของพญานาคค่ะ สำหรับผู้คนที่มาที่นี่ก็มีความเชื่อความศรัทธาและความหวัง และมีความอยากอย่างรู้กับตำนานความลี้ลับคำชะโนด บริเวณโดยรอบติดกับวัดสิริสุทโธ มีสะพานทอดเข้าไปยังป่าคำชะโนด และเป็นที่น่าแปลกสะพานนี้จะไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้เลย พอเข้าไปข้างในก็สัมผัสได้ถึงความร่มเย็นและความสงบ แปลกจากสภาพอากาศข้างนอก และบริเวณด้านในก็จะเป็นป่าคำชะโนด มีต้นชะโนดยืนต้นสูง เป็นการผสมกันระหว่างต้นมะพร้าว ต้นตาล ต้นหมาก ป่าคำชะโนดตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คำชะโนดนั้นมีลักษณะเป็นเกาะลอยน้ำ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นต่างก็ได้สัมผัสกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวพิศวงลี้ลับ
น้ำแต่ก่อนไม่ใช่เป็นอย่างนี้ครับแต่ก่อนมีต้นชะโนดแล้วก็ลึกมากเลยผมมาตอนเด็กๆทีนี้น้ำนะครับเอามาบูชานะครับในวันสำคัญต่างๆอย่างเช่นว่าสรงน้ำพระอย่างนี้ก็เอาน้ำหรือว่าเอาน้ำมนต์ไปกินเพื่อความศรัทธานะครับ เอ่ออย่างเช่นว่าป่วยไม่สบายอย่างนี้ครับก็เอามาดื่มกินแล้วก็อธิษฐานน้ำที่นี่จะรสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมบอกไว้เลย
สาธุ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
ปู่ก็แบบ ไปหาบ้าง ไปให้เห็นบ้าง เราก็เลยได้มา มาขอโชค ขอลาภอะไรอย่างงี้ ก็ได้ตามที่ขอ ก็มาแก้บน มีความเชื่อนะคะ แล้วก็แบบสถานที่ที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์จริง คือมีความสนใจเรื่องพญานาคมาก่อน ก็เลยอ่าน พออ่านแล้วก็เลยลองมาดูว่าจะเป็นเหมือนที่ที่เขาพูดในในในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ในประวัติศาสตร์หรือเปล่า ก็เลยลองมาดูค่ะ อย่างล่าสุดที่มาอาทิตย์ที่แล้วจะมาตอนกลางคืน อยู่นี่จนถึงทำทำพิธีบวงสรวงจนถึงทุ่มครึ่ง คนเยอะมาก แต่ตอนกลับไม่เห็นคนเลย อันนี้คือแบบทุกคนที่มาก็คือคิดเหมือนกันหมด ขอปู่ไว้ว่าถ้าสำเร็จเราจะมาหาปู่มากราบปู่ทุกวันเสาร์อะไรอย่างนี้ เราก็สำเร็จแล้วเราก็มาตามที่เราได้พูดไว้ที่ก็ได้ขอไว้
ที่มาคำชะโนดเพราะศรัทธาปู่ศรีสุโธนคราชคือคือเราเป็นชาวพุทธเนาะแล้วพญานาคเนี่ยก็คืออยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธเนี่ยมีความเชื่อว่าท่านทนุบำรุงพุทธศาสนาเราก็เลยมากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะเราเป็นชาวพุทธ
ผีจ้างหนังก็มันก็อยู่กับบริการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ที่เขาบอกนะชาวบ้านไม่รู้ไม่เห็นเลยชาวบ้านเนี่ยได้ยินแต่เสียงเฉยๆแต่บริการแจ่มจันทร์เขาบอกว่าเขามาฉายตรงนี้เขามาฉายที่คำชะโนดนี่ที่ไหนข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขามาสร้างตรงนั้น ตอนที่ เขาไปว่าจ้างคือนายจำปาคังแก้วปัจจุบันแกก็ยังมีชีวิตอยู่นายจำปาทำสัญญาว่าจ้างแต่แกบอกว่าแกไม่ได้ไป
และยังมีศาลหลักเมือง เจ้าปู่ศรีสุทโธ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของคนในอำเภอบ้านดุง
คำชะโนดนี่ตั้งแต่ผมเกิดขึ้นมาผมเห็นแต่เชื่อมโยงว่ามันเกิดตอนไหนไม่มีใครทราบหรอกครับพอมาเป็นคำชะโนดแล้วนะครับตอนแรกก็ธรรมดาพอไปพอมามีคนเห็น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับคนเข้าไปในคำชะโนดเพราะว่าชะโนดตอนนั้นเป็นแหล่งชุ่มน้ำ นะครับก็จะมีการไปหาอยู่หากินไปหาปูหาปลา ไปเจออิทธิฤทธิ์ต่างๆ ก็โจทย์ขานเล่าลือกันไป ก็เลยทำให้คนเชื่อนับถือขึ้นมา คนก็เลยทยอยทยอยมาเพื่อจะมาบูชาสักการะ และมาชมคำชะโนดส่วนที่จะว่ามันมาอย่างไงมันเกิดขึ้นยังไงไม่มีใครทราบเพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้ว อาจจะก่อนยุคประวัติศาสตร์อะไรต่างๆก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเกิดขึ้นมาเราเห็นเรื่องเกี่ยวเจ้าปู่ศรีสุโธเนี่ยนะครับถ้า คนไม่เจอกับตัวเองจะไม่ค่อยเชื่อ ถ้าเจอกับตัวเอง นะครับหลายอย่างหลายคนที่เจอกับตัวเองบางคนไม่พูดนะเจอแต่ไม่พูดแต่บางคนไม่เจอแต่พูดทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไป แต่ทีนี้ไม่ใช่แล้วธรรมชาติมันเปลี่ยนไป นะครับ เกิดเกิดแต่ละอย่างเกิดสภาพไอริโยสภาพโลกร้อนอะไรต่างๆและเกิดจากฝีมือมนุษย์ทำให้สภาพคำชะโนดเปลี่ยนไป ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่แน่ สิบยี่สิบ ปีเราอาจจะไม่เห็นชะโนด ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษานะ
ป่าคำชะโนดแห่งนี้ก็มีความน่าสนใจอีกมากมายนะคะ ยุ้ยก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองสำหรับวันนี้รายการเที่ยวเมืองไทยของยุ้ยก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ